ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกเพื่อนๆว่านะครับถ้าใครว่างเล่นอยากแข่งกับผมนะครับทักมาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ เนี่ยถ้าใครเห็นคลิปนี้ทักมาได้เลยนะครับวันนี้วันที่6นะครับวันจันทร์ที่6นะวันนี้วันที่6วันที่7นะครับผมว่าง2วันนะครับทักมาได้เลยนะครับทางแชท TikTok นะครับทักมาได้เลยหรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ใครอยากเล่นกับผมทักมานะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับทำเป็นคอนเทนต์ลงช่องผมนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะชนะหรือแพ้ผมก็ตามนะผมขออนุญาตถ่ายคลิปลงช่องนะครับผมแพ้ผมก็ลงผมชนะผมก็ลงนะครับนะครับใครสนใจเล่นกับผมนะครับทักมาได้เลยนะเริ่มตั้งแต่เห็นคลิปนี้เลยนะตอนนี้นะครับวันจันทร์ที่6ตุลานะครับเวลา 4:21 น.นะครับ 4 โมงเย็นเนาะนะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับทักมาได้เลยนะผมว่างวันที่6วันที่7นะครับนะแต่ผมขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับถ่ายคลิปการเล่นของเรานี่แหละนะครับผมจะตัดต่อลงช่อง TikTok ทำคอนเทนต์นะครับอ่ะเริ่มได้เลยครับผมทักมาได้เลยครับ